สรยุทธ สุทัศนะจินดา เผยรูปภาพพ่อแท้ๆ ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ล่าสุดทางด้านผู้ประกาศข่าวชื่อดัง สรยุทธ สุทัศนะจินดา ได้ออกมาเผยรูปภาพพ่อแท้ๆ ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับผู้ประกาศสาวสวย ไบรท์ พิชญทัฬห์ จันทร์พุฒ ผู้ประกาศสาวคู่ใจสรยุทธ สุทัศนะจินดา ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าสาวไบรท์เป็นผู้ประกาศและพิธีกรคนเก่งที่มีงานชุกคนหนึ่ง ปัจจุบันสรยุทธได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเรื่องเล่าเช้านี้ เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ และกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ซึ่งแต่ละรายการเรตติ้งไม่ธรรมดา แม้จะห่างหายจากการทำหน้าที่ไปนานอยู่พอสมควร ล่าสุดทางด้านสรยุทธ สุทัศนะจินดา ได้โพสต์รูปภาพพร้อมข้อความเอาไว้ว่า พ่อผม สมศักดิ์ สุทัศนะจินดา